สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ปีใหม่ที่จะมาในไม่อีกกี่วันที่จะถึงนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมากราบขอพรนะครับ องค์หลวงพ่อพระนอนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีอายุพันกว่าปี แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องประชาชนเราชาวสูงเนินนั้น ได้กราบสักการะมาโดยตลอดนะครับ ก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ได้มาร่วมกันนะครับ มากราบขอพรกับท่านนะครับ หรือว่าท่านใดไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับ ในช่วงของเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปที่วัดของท่านนะครับ ในการสวดมนต์ข้ามปีนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่านนะครับ เพื่อพวกเรานั้นนะครับจะได้รับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็จะได้รับโชครับชัยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอทุกท่านนะครับได้โชคดีนะครับ แล้วขออนุญาตนะครับที่จะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข มีแต่ความสดชื่น มีแต่ความสมหวัง นึกคิดสิ่งใดก็สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาครับ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแหละครับ แล้วก็พร้อมรับโชคดีๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณครับ
ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ